บลูเบลแฟมิลี่ นี่เรามาที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ตามมือมาเลยครับ เราเข้ามากันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมวิดีโอสนุกสนุกกันเลยนะครับ
สนุนทุกก้าวสีเขียว เราจะหยุดโลก ไฟวิ่งผ่านไฟฟ้าให้หมด ไฟฟ้าติดอยู่ มนุษย์มีระบบพลังงานไฟฟ้าที่เสถียรมาก เฮ้ยใครจะสร้างระบบนี้ กฟผสร้างครับเขาผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนมีทั้งแสงอาทิตย์ลมน้ำมีระบบลมไฟฟ้าที่ทันสมัยพร้อมก้าวสู่ยุคพลังงานสะอาด จริงๆแต่เราจะยึดโลกให้ได้ พร้อมครับยาเราแบกยุทธ กฟผสนับสนุนทุกก้าวสีเขียว
ไปชมนิทรรศการข้างในกันเลยครับ
เองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลงทะเบียนให้เด็กๆถือการนี้คนละหนึ่งใบได้เลย ส่วนถ้าเป็นน้องเด็กเล็กอายุต่ำกว่า สี่ ปีลงไปนะคะ ผู้ปกครองถือไว้ให้น้องก็ได้นะคะไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็มาเจอน้องมาสคอตเอนจินค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ
แฮปปี้ นี่ตัวน้องแฮปปี้นะคะ เป็นมาสคอตของที่นี่ค่ะ
เข้าไปข้างในกันครับ
ไปบู
ว้าว มีแฮปปี้กับเอนจินด้วยค่ะ เด็กๆไปตะลุยถ่ายรูปกันเลยนี่แอคท่ากันหน่อย
ไปไปไป
น่ารักมากเลยค่ะ
ให้ผู้ชมนะคะไปยืนรอที่กลางห้องอยู่ที่พื้นเนี่ยเมื่อเดินเข้าไปแล้วจะมีเจ้าปลาว่ายอยู่ค่ะ ถ้าเราหยุดยืนที่กลางห้องเดี๋ยวเจ้าปลาเหล่านั้นจะว่ายมาหาทุกท่านนะคะ และเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะอธิบายวิธีการทำภารกิจภายในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆเดินเข้าไปแล้วนะคะ ยืนกลางห้องก่อนนะเชิญด้านนี้ค่ะ
ไปค่ะเด็กๆ ไปตะลุยทำภารกิจกัน ว้าว เปิดเข้ามานะคะ ต้องตะลึงกับแสงสีเลยค่ะ
แบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวผู้ชมรอสักครู่นะคะ
สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆชูมือขึ้นมาหนึ่งมือนะคะ ให้วางเหนือผนังโดยที่ไม่สัมผัสผนังนะคะ
ตอนนี้พวกเรานะคะก็กำลังรวบรวมเจ้าคาร์บอนนะคะ โดยการเอามือนะคะไปแตะไว้ที่ผนังค่ะ แล้วก็รวบรวมคาร์บอนนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสวยงามขึ้นมาค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆ จะสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตตัวอะไรกันบ้าง ว้าว เราสร้างเจ้าลิงน้อยมาแล้วนะคะ น่ารักมากเลย
น้องเบลได้รูปอะไรคะ
แล้ว
น้องเบลได้รูปอะไรคะ
ยีราฟค่ะหนูทำเองหมด
ว้าว ได้ไหมบู บูได้รูปอะไรบู ทุกคนตอนเนี้ยอากาศออกซิเจนกลายเป็นสีแดงแล้วค่ะ จะกลายเป็นคาร์บอนแล้วอะ ตอนนี้เสียงเตือนภัยดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเด็กๆ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมสัญญาณเตือนภัยถึงได้ดังขนาดเนี้ย ดูนั่นสิตัวเลขอุณหภูมิสูงขึ้นทั่วทุกมุมโลกเลย ไม่ได้การแล้วรีบไปดูกันเถอะ ไฟร้อนกระจายไปทั่วเมืองเลยพาวเวอร์ดูนั่นสิ มีกลุ่มควันสีดำเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ นั่นเจ้าปีศาจโลกรวนนี่นะ เฮ้ย อ้าว อ้าว โอ้ โอ้ โอ้โห คาร์บอนถูกสร้างขึ้นมามากมาย จากกิจกรรมการใช้ชีวิตของพวกเราเองเหรอเนี่ย โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
สวัสดี ฉันชื่อเอนจี้ ฉันเห็นพวกนายกำลังต่อสู้กับเจ้าปีศาจโลกรวน เลยใช้พลังพาพวกนายมาที่นี่
แล้วที่นี่คือที่ไหนหรอ
ที่นี่คืออิเล็กโทรสเฟียร์โลกใหม่ไร้คาร์บอนยังไงล่ะ
เรามาร่วมกันลดชดเชยและกักเก็บ เพื่อสร้างบ้านให้เป็นโลกใหม่ไร้คาร์บอนกันนะ
เอ๊เราได้โลกใหม่เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วทุกคน
เพื่อเป็นสัญญาว่าพวกเราจะร่วมกันสร้างโลกใหม่ไร้คาร์บอนกัน ไร้ในที่นี้ก็คือ R I G
ที่พื้นมีปลาว่ายเต็มไปหมดเลยค่ะ
ไว้เป็นที่ถูกทางนั่นเองล่ะครับ
เด็กๆได้ถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นเป็นออกซิเจนด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ยยืน ว้าว สวยมากเลยค่ะ
เราไปชมฐานต่อไปกันเลย
ฐานนี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะมากระโดดบนแผ่นพลังงานกันค่ะเพื่อที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียว
ห้ามกดสีแดงนะคะห้ามกดสัญลักษณ์สีแดงนะคะ
เล่นเกมเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่นะคะ save พลังงานให้กับโลกเราค่ะ ข้ามมา โอ้บู save พลังงานอะไรได้บ้างเนี่ย เจเบล save พลังงานเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วใกล้หมดเวลาแล้วเจเบลเร็ว อ่าได้คะแนนแล้ว เย้
เล่นเกมพลังงานสนุกมากเลยค่ะ
ฐานต่อไปนะคะพี่ๆก็จะพาเด็กๆไปดูการปลูกต้นไม้ในร่มกันค่ะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ กับการใช้หลอดไฟค่ะปลูกต้นไม้แทนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ
ต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ว่าต้องขอบอกก่อนว่าถ้าเราจะต้องการจะใช้หลอดไฟในการปลูกต้นไม้จริงๆเนี่ยเราจะต้องปิดทึบทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แสงจากด้านนอกเข้ามานะคะ ถ้าเราจะสังเกตเนี่ยต้นไม้เขาจะเอียงเข้าหาแสงตาม ธรรมชาติของเขานั่นเองนะเอาโทรศัพท์ลองมาส่องดูใต้นี้นะคะ อ่าดูจากเงาสะท้อนเราจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยหลอดไฟตรงนี้มีหลอดไฟอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวผู้เข้าชมค่ะลองเอาโทรศัพท์มาส่องใต้นี้ได้นะคะ หลอดไฟตรงนี้เรียกว่า full spectrum นะคะ จะเป็นตัวแสงที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ในอาคารจริงๆ ตามอุตสาหกรรมการปลูกต้นไม้ในอาคารนะ
เราเอามือถือไปส่องไฟต้นไม้กันค่ะ แดง
โอ้มีกี่สีคะ
มีสาม
นี่นี่มันมีส่องให้ดู นี่มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดงใช่ไหมคะ
มีสีฟ้าสีขาวสีแดงค่ะ
โอเค
โซนนี้นะคะเราก็จะไปชมพระราชกรณียกิจต่างๆกันเลยค่ะ
จากโครงการพระราชดำรินานับประการ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า แสดงถึงพระวิริยะที่จะทรงรักษาไว้ซึ่งธรรมชาติ ทั้งดิน น้ำและป่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสืบสานพระราชปณิธานของทั้งสองพระองค์ ผ่านโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา ในฐานะคนกฟผ.นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาปลูกป่ากับกฟผ.นอกจากปลูกต้นกล้า เรายังช่วยกันสร้างฝาย ชาวบ้านบอกว่าฝายจะช่วยชะลอน้ำและเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดิน เมื่อมีป่าก็มีสิ่งมีชีวิต โชคดีที่วันนี้ยังได้เห็นโครงการคืนช้างสู่ป่า เพราะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เราก็ต่างอยากกลับบ้าน ชาวบ้านบอกว่า ป่าเป็นเหมือนตลาดสดและตู้ยาของชุมชน นอกจากเป็นแหล่งวัตถุดิบในการหุงหาอาหาร ยังมีสมุนไพรที่สามารถใช้เป็นยายามป่วยไข้ ในฐานะคนกฟผ.รู้สึกภูมิใจที่ได้ดูแลป่าต้นน้ำ ต้นกำเนิดของระบบชลประทาน สายธารของความอุดมสมบูรณ์แห่งการอยู่ดีกินดี แถมยังมีผลพลอยได้เป็นกระแสไฟฟ้า กฟผ.น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสาน ไม่ใช้สารเคมี มีทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ผลและไม้ใช้สอย มุ่งให้เกิดการกินอยู่อย่างพอดี มีเหลือค่อยเอาไปขาย ผลผลิตที่ได้ส่งออกไปทั่วโลก ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพียงพอตลอดปี จนหลายครัวเรือนเปลี่ยนไปทำเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มตัว เห็นรอยยิ้มของพวกเขาแล้วอดภูมิใจไม่ได้ และได้คำตอบแล้วว่า อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของชุมชนต้นแบบชีววิถี ถึงแม้การทำงานของเราจะเต็มไปด้วยอุปสรรคหรืออันตรายเพียงใด เจ้าหน้าที่กฟผ.ทุกคนก็พร้อมที่จะเสียสละและขอทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ด้วยความหวังที่จะให้ที่นี่เป็นสังคมแห่งแรงบันดาลใจ เป็นตัวอย่างชุมชนในอนาคตที่มีโรงไฟฟ้าอยู่กลางเมือง มีศูนย์การเรียนรู้เพื่อสังคมแห่งภูมิปัญญา วันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นผลิตไฟฟ้า เพื่อความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อความสุขของคนไทยตลอดไป
วิดีทัศน์จบแล้ว เราไปชมเสาไฟฟ้ากันค่ะ นู่นค่ะเสาไฟฟ้า
นู่นนะคะคือเสาไฟฟ้าค่ะ ต้นใหญ่มากเลย
แย่
และนี่นะคะก็มีการผลิต
ได้จะมา นา
ไฟฟ้าจากน้ำด้วยนะคะ
บาย อาดิ บิยา
นี่เสาไฟฟ้าต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆเราไปชมโซนต่อไปกันเลยครับ
มาด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้เราจะแบ่งนิทรรศการออกเป็น สาม ส่วนค่ะ ตามกลยุทธ์ Triple S นะคะ โดย S ที่หนึ่งค่ะ เราจะพูดถึงตั้งแต่ต้นกำเนิดของการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ S ที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ริมผนังตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่โรงไฟฟ้าค่ะที่เป็นการผลิตไฟฟ้า ซึ่งทำให้เกิดเจ้าก๊าซนี้ขึ้นมา โดยปัจจุบันนะคะกฟผจะมีการปรับสัดส่วนค่ะพยายามใช้ตัวโรงไฟฟ้าที่ลดการปล่อยก๊าซอย่างเช่นโซลาร์เซลล์นะคะพลังงานน้ำค่ะคู่กับพลังงานลมนั่นเอง
อ่าบูระบายสีรูปไหนดีครับ
ใครยังไม่ได้เล่นเกมนี้เชิญได้เลย
ว้าว ได้ระบายสีรถยี่ห้อคาด้วยนะคะ
ตรงนี้ได้ต่อนะคะ
โอ้รถคันสีน้ำเงินทั้งคันเลย เป็นรถประหยัดพลังงานใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยคันนี้น้องเบลวาดรูปอะไรคะ
ต้นไม้ค่ะ
เรา ขึ้นเป็นวงสี
เบลวาดรูปอะไรคะ
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ โหเดี๋ยวต้นไม้น้องเบลจะไปขึ้นอยู่บนจอด้วยนะคะเนี่ย นี่ทุกคนรถน้องบูคันสีน้ำเงินมาแล้ว ว้าว ต้นไม้ของน้องเบลเป็นสีเขียวทั้งต้นแล้วนะคะ สวยมากเลย ต้นไม้น้องเบล
อ่าได้แปดพันเจ็ดร้อยแล้วในเวลา
ต่อไปเป็นการเล่นเกมค่ะเด็กๆนะคะ ก็จะส่งกระแสไฟฟ้านะคะ ไปให้หลายๆประเทศนะคะ มีไฟฟ้าใช้ค่ะ
เกมจะมีตั้งแต่สามเลเวลนะคะ ลากไฟฟ้าไปใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตามเส้นนะคะ ลากข้ามไปได้เลย อ่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกประเทศเป็นสีเขียวนะคะ ทางนี้ไม่ได้ไหมเอ่ย ที่มือของเรานะคะ ให้ช่วยกันส่งแสงสีขาวนี้ปัดเข้าสู่ตรงกลางเลย เพื่อสร้างสัญลักษณ์ของศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวรอดูรูปหนูนะคะ เดี๋ยวรอดูรูปบูนะครับ
อ่าฮ่าฮ่าบู เอ้ย นี่น้องบูอยู่ในกำแพงแล้วนะคะ เป็นฮีโร่ด้วย โอ้ นี่เฮียบอสครับ
ตัวเอง
นี่น้องเบลนะคะ
นี่หนูค่ะ
เล่นเกมเสร็จแล้วเด็กๆก็ขอมาซื้อของที่ระลึกค่ะ
เจเบลได้ซื้ออะไรคะ
หมวกกับแฮปปี้ค่ะ
อ่า น้องบูซื้ออะไรครับ
นี่ค่ะบอน
ขาบอลเจ้าไวร้ายนั่นเองกับเจ้าแฮปปี้ นี่
วันนี้สนุกมากมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย